ปิดได้ครับ
เปิดดูหน่อย
ทำไมต้องตรวจเยี่ยวอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้ตรวจหรือยัง
ได้ไงครับ
รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าเขาโดนตรวจเยี่ยวที่นั่งอยู่หลังรถอะ
เดี๋ยวผมตรวจสอบเองครับ
เอาบัตรประชาชนหน่อย
ดูนะครับ เต็มคันเลยนะพี่แจ็ค
เอามาตรวจด้วยนะ
ตรวจไหมครับ
บ้านอยู่ไหนเรา
อะไรนะครับ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ยเปิดกล้องมาด้วย
อยู่นครปฐมเนี่ยครับ
อ่ะทำไมล่ะเรามีอะไร
ด่านอะไรครับพี่
จุดสกัด
จุดสกัด
ไปไปหาผู้กองไปหาร้อยเวรนะไป
มี อะไรนะครับ
เอ็งรู้จักจุดตรวจจุดสกัดไหม
รู้ครับ
รู้คืออะไรไหนถามว่าจุดด่านคืออะไรจุดสกัดคืออะไร
จุดตรวจจุดสกัดทำไมตรวจเยี่ยวครับท่าน
อ่าก็ตรวจได้บุคคลอันควรต้องสงสัยนะครับ
นะ เออ
ผมเป็นเจ้าที่ผมเป็นหัวหน้าด่าน
ครับ ครับผม
ผมมีอำนาจในการเรียกบุคคลอันควรต้องสงสัยในการตรวจสารเสพติด
นะ
นะครับ
ครับ
อ่า
อ่า
เราตรวจยัง
ฟังนะครับยังไม่ตรวจครับตรวจไหม
อ่าเราบริสุทธิ์ใจเราจะตรวจไม่ตรวจแล้วเราก็ดูดุลพินิจของเจ้าที่ตำรวจเขานะครับ
อ่า อ่า ครับผม
อ่าแล้วมันทุกอะไรเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยนี่
หมูครับ
อ่าเปิดให้ดูอ่าเปิดให้เจ้าที่เขาดู
มาค่ะ รอก่อน คนนี้ให้ละเอียดเลย
เอาไปลงไหนเนี่ย
ลงศรีสะเกษครับ ดูนะครับ
ดูกฎหมายเราก็ยังไม่เกี่ยวเขาไหนดูดิผู้กองอยู่ไหมเปิดให้ผู้กอง
เปิดเปิดออกมา มีใบป่ะ
มีครับ
เอามาดู
กระเป๋าดูได้เนาะเป๋าเรา
ดูไหมครับ
เดี๋ยวมาเป๋ามาดูหมดเลย เอาไว้หมดเลยเออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
อืม
นี่ครับ
อย่างไรให้ก็ดูเจ้าที่ดู
ดูนะครับ
เดี๋ยวเล่นรถเตะเตะรถเป่าเรา อืม เป่าเราด้วยนะ
ดูนะครับ
เออ เออ
จุดตรวจจุดสกัดนะครับ แต่ตรวจเยี่ยวนะครับผมเห็นตรวจเยี่ยวนะครับ
เปิดไลฟ์สดอะ
ไม่มี
เต็มคันเลยนะครับ
เรื่องมันง่ายแต่มันมาถึงเปิดไลฟ์สดดู เนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเปิดเปิดเปิด
ดูนะครับ ดูนะครับ
จะไว้ลงพัก
เป็นน้ำเปล่า โอเคอ่ะ เป็นน้ำเปล่าขวด
เออเจอเยอะเลย
ใต้น่าจะสะพานใต้ทางด่วนนครปฐมนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอนุญาตอะไรเดี๋ยวเอาไว้ลงพักเลยนะ
ครับ ดูนะครับ
ใช่ที่ไทยตอนตำรวจตรวจสอบนะ
ดูกล้องเลย ดูกล้อง
ดูนะครับ
อ่ะดูมือแบบอุปกรณ์
รถผมมีกล้องนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ
ตำรวจตำรวจเขามีกล้องลูกพี่เอาเลยเลยผมทำตามหน้าที่อยู่แล้ว แล้วแต่พี่ชายเลย
จุดตรวจจุดสกัดนะครับแต่เอาไปคันหนึ่งแล้วผมเห็นนะครับ
ไปทะเบียนรถนี่นะ
โอเค
ดูนะครับ
พอดูอยู่แล้วเลยพี่
เอ๊ะข้างหลังติดป้ายดี
นี่นะครับผมกำลังจะไปขึ้นของ
เดี๋ยวดูดูแล้วมันแกของมันหาว่าตำรวจทำไม่ดีอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วใช่เลย
เชิญเลยไหมครับ
อืม
ผมเอาเชือกไม่ถึงท่าน ดึงลงให้ผมเลยไหมอ่ะ อ่ะ
เว้น
ตายแล้วกู ดูนะครับ
หูป้าย
ไม่ครับ
เรือ ไอ้ลงตั้งแต่ออกคือ ขึ้นไปโทรให้ เอา
ครับ
ป้าย มันไปลงอำเภออะไรวะ อำเภอเมืองอะไรสีเกต
น่าจะอำเภอเมืองครับ
ขับทุกวันเลย
มารับทุกวันนะครับ
ถึงลงมาเช้าเลยว่ะ
ใช่ครับ
กี่กี่ตัน กี่ตัน
น่าจะประมาณเกือบสองตันนี่ครับ
มีเป็นคนดังอย่างนี้เอ้า เดี๋ยวตรงไหนวะแล้วตรงนี้เหรอ
ครับผมเดี๋ยวผมรัดเองท่าน
รถรุ่นนี้ถ้าเกิดสตาร์ทไม่ติดเลยติดนิดเดียวเลย
กี้หายอยู่ดีสตาร์ทติดจับแล้วนะเนี่ย
ไปจะวิ่งที่ไหนวิ่งไปไหน ไอ้หมูเอากระบองไฟมา
เขามาติดตามให้ผมด้วยครับ เยี่ยมชมด้วยครับ นี่ครับสองคนนี้น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนนะ เข้ามาติดตามให้ผมด้วยครับ ใต้ น่าจะใต้ทางด่วน นครปฐมนะครับ นี่นะครับ ตั้งกันแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลยครับ เห็นไหม ตรวจเยี่ยวนะครับผมเห็นเราไปแล้วหนึ่งคัน ที่อยู่ในไลฟ์สดผมนะครับ มีการตรวจค้นผมด้วย ดูนะครับ ตั้งกันแบบนี้เลย ตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างนะครับ ผมไม่รู้ด่านอะไรเขาบอกว่าด่าน ด่าน สกัดนะครับ จุดตรวจจุดสกัด แต่เห็นตรวจเยี่ยวนะครับ ขออนุญาตแค่นี้นะครับผมผมรีบไปขึ้นงานครับผมขอบคุณครับ